สวัสดีครับ ตากสินค้ำคูณลำพูน ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เป็นฤดูที่ไก่ถ่ายขนใหญ่กัน ไม่ว่าตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ จะถ่ายขนกัน ตามฤดูกาลของเขาก่อนเข้าพรรษานะครับ หลังพรรษาก็ขนเต็ม ก็เอามาเลี้ยงทำเนื้อทำตัวกันได้ ช่วงนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอย่างนี้ว่าการเพาะพัฒนาไก่ชนนั้น เราให้ความสำคัญทั้งตัวผู้และตัวเมีย โดยเฉพาะตัวเมียว่าถ้าท่านมีแล้วเนี่ย ท่านนำมาผสมกับตัวผู้แต่ละตัวแต่ละตัวนั้น พอได้แต่ละคอกแต่ละชุดนั้น มันผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันอย่างนี้ว่าไก่ตัวเมียเนี่ย ถ้าหากว่าท่านได้ไก่สาวมา หรือได้พ่อพันธุ์ตัวใหม่มาต้องการจะเช็คว่าแม่พันธุ์ตัวนี้เนี่ยจ่ายลูกออกมาเป็นยังไง หรือ นำเข้ากับพ่อพันธุ์ตัวใหม่แล้วให้เชิงชนเป็นยังไง ลองทดลองครับ ลองทดลองในหน้าฝนหน้าฤดูถ่ายขนเนี่ยนะครับ ท่านลองดู ลองเอาเข้ากับตัวผู้แต่ละตัวตัวเก่งของท่านนะ หรือว่าตัวผู้ตัวใหม่ที่ท่านเอามาทดสอบหรือว่าเป็นการไขว้สายเนี่ย ลองผสมกันในช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าฝนช่วงไก่ถ่ายขนนะครับ แล้วก็พอจากนี้ไปอีกสามเดือนออกพรรษานะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ในช่วงของตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรอย่างนี้ ซึ่งเป็นในช่วงของฤดูหนาวแล้วก็อากาศเย็น เป็นช่วงของอากาศที่เหมาะต่อการเพาะไก่ชนนะครับ ท่านผสมกันช่วงนี้ พอถึงออกพรรษาเนี่ยท่านจะได้ลูกไก่มีอายุประมาณสองเดือนกว่าสามเดือนสี่เดือนนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยไก่พออายุประมาณนี้เนี่ยเขาจะมีการตีพรากแม่แล้วนะครับ แล้วก็แม่บางตัวก็จะไล่จิกลูกแหละ ไม่ยอมให้ลูกอยู่ใกล้ เพราะว่าแม่ก็จะเข้าผสมต่อหรือว่าติดตัวผู้ในการผสมพันธุ์ต่อไป และท่านก็สามารถจะเห็นเชิงชนนะครับ เห็นเชิงชนของตัวเมียตัวนั้น ซึ่งเริ่มจะออกอาการที่จะหน่ายลูกตัวเองแล้วนะครับ เพื่อจะเข้าติดตัวผู้ตัวใหม่ ส่วนลูกเนี่ยเมื่อแม่เขาเริ่มพลากแม่หรือว่าจะเริ่มหย่านมเนาะ ไอ้ไก่เด็กพวกนี้มันก็จะตีกันจะทำให้เราเห็นนะครับ จะทำให้เราเห็นเชิงชนเบื้องต้นละนะครับ ดังนั้นเนี่ยแม่นี้ไปเข้ากับพ่อนี้ออกมาเชิงนี้แล้วก็ลูกออกมาแบบนี้ เราพอจะอนุมานได้ว่ามันจะอยู่ในระดับที่เราพึงพอใจหรือยัง ถ้าหากว่าท่านพึงพอใจนะครับ ว่าเชิงชนประมาณนี้ของการจ่ายลูกของไก่แม่นี้ไก่สาว พอถึงหน้าหนาวฤดูเพาะพัฒนาไก่ชนเนี่ยท่านกระหน่ำเลย นะครับปล่อยให้เขาผสมกับตัวผู้ได้เต็มที่ในระยะ สี่เดือนของอากาศเย็นเลย นะครับและท่านจะได้ไก่ ลูกไก่ที่อยู่ในช่วงหน้าหนาวกับแม่พันธุ์ตัวใหม่ ของท่านที่ท่านมีความพึงพอใจในเชิงชน นะครับดังนั้นผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าช่วงฤดูฝนช่วงของการถ่ายขนเนี่ยท่านได้แม่พันธุ์ตัวใหม่ท่านจะผสมเลย นะครับและท่านจะได้เห็นเชิงชนของลูกไก่ สามสี่ เดือน เพื่อจะได้ไปกระหน่ำเพาะในช่วงของหน้าหนาวต่อไป เนาะ ตากสินลำพูนนะครับติดตามเรื่องไก่ชนติดตามช่องนี้ แล้วก็ของผมมีช่องต๊อกต๊อกด้วยนะครับช่องต๊อกต๊อกเนี่ย จะออกคลิปถี่หน่อยนึงนะครับลองไปดูตรงนู้นก็ได้หรือว่าติดตามในช่อง YouTube ช่องนี้ก็ได้ครับตากสินค้ำคูณลำพูนนะครับ